อะไรวะ อ๋อ มอไซค์ชน ชิบหายแล้ว
<sighs> กูอีกแล้ว
สู้ๆนะพี่
อืม
เฮ้ย มึงขับมอเตอร์ไซค์ภาษาเลยวะรถจอดนี่นี่ยังมาชนได้
อ้าวแล้วป้ามาจอดอะไรตรงนี้มืดๆแล้วใครจอด
กูไม่ได้จอด แล้วมึงเป็นใคร
แม่ย่านางมอไซค์ไงทำได้
มอเตอร์ไซค์มีแม่ยานางด้วยเหรอวะ
พวกแม่ย่านาง boomer คือป้าคะทุกอย่างที่เป็นยานพาหนะมันก็มีแม่ย่านางหมดอะค่ะจักรยานก็มีบิ๊กไบค์ก็มี
แล้วเรือดำน้ำล่ะ
มี
ยานอวกาศล่ะ
มี
แม่ย่านางรถพยาบาลอยู่ไหน
คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือลูกช้างป้าเนี่ยมาจอดเหี้ยอะไรตรงนี้
ทำไมจะจอดไม่ได้เขาจอดกันเยอะแยะไปทำไมลูกช้างกูจะจอดไม่ได้
คือมันผิดกฎหมายอะป้าต้องไปจอดที่ไหลทางเนี่ยแหละจอดทนโท่อยู่ข้างถนนไฟก็ไม่เปิดไฟฉุกเฉินก็ไม่เปิดกลวยเกยอะไรก็ไม่ตั้ง แล้วบางคนในช่วยเหี้ยอะไรได้บ้าง
นี่เชกูวาร่านักปฏิวัติอาร์เจนตินาผู้ไม่มีวันตายนะเว้ย
เชกูเวราตายวันที่ เก้า ตุลาคม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด
มันไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือรูปดาราเคยใช้มาแล้วแต่มันไม่ work
ไอ้สัสนั่นก็ไม่ใช่ประเด็น
ประเด็นของกูก็คือว่าทำไมมึงไม่ติดแผ่นสติกเกอร์สะท้อนแสง
อ๋อ
กลัวรถพยาบาลไม่ได้รถตำรวจ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็น โอ้อย่าเพิ่งขยับตัวนะครับเอาเงี้ยรอตรงนี้นะเดี๋ยวผมมานะครับอ่าครับครับผมครับผม
อ่ะยังไงเราสองคน
คุณแม่ยังนางตำรวจมาก็ดีแล้วค่ะช่วยหน่อยเนี่ยดูสิ
เฮ้ยมอไซค์แม่ย่านางด้วยเหรอ
คือกูต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยปะเนี่ย
นะ ติดสินบนเจ้าที่อะเราอะ
อืม เปล่าอวดมาลายเฉยๆว่าของกูสวยไหม
เออ โหจอดรถแบบนี้ไงก็ผิดอะ
เก่งจังนะกับกูเนี่ยตรงนี้ก็จอดไม่ได้ตรงนั้นก็จอดไม่ได้แล้วมึงจะมีป้ายง่วงจอดพักทำไมวะ
ง่วงก็ไปจอดนอนที่จุดพักรถดิ
จุดพักรถบรรทุกอะทั่วประเทศอะมีแค่สิบเจ็ดจุด ปั๊มก็จอดได้บ้างไม่ให้จอดบ้างแล้วเวลาง่วงนอนไม่ใช่กูไปจอดไหน
ก็จริง
สิบล้อ ขับเร็วก็บอกว่าอันตราย ขับช้าก็บอกว่าขวางทาง บรรทุกของน้อยก็โดนด่าบรรทุกของเยอะ มึงก็ด่ากูอีก